สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม วันนี้แซมพามาดูลานนะครับ ที่ เตรียมที่จะรองรับรถล็อต ใหม่เข้ามานะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับที่จะมีเข้ามาประมาณ300คันนะครับนี่ก็คือเคลียร์ลานโล่งแล้วนะครับผม นี่นะ เคลียร์ลานโล่งๆแล้วครับเตรียมที่จะ รองรับรถล็อตใหม่เข้ามานะครับ ก็จะมีพวกเก๋งกระบะ แคป เตี้ยนะครับ4ประตูเตี้ยเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวเรารอรถล็อตใหม่เข้ามานะเดี๋ยวแซมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าวันนี้แซมจะพามาดู รถที่มีการจัดแคมเปญของเดือน พฤศจิกายนนะครับออกมาแล้วนะครับก็คือแซมคัดมาเนี่ย4คัน3รุ่นนะครับที่มีการจัด แคมเปญ ราคาประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับผม ก็จะมี คันแรกนะคันนี้ รีโว่หมูป่า4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับปี 20 แล้วก็จะมี รีโว่หมูป่าสมาร์ทแคปตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปี 2020 เช่นกัน แล้วก็ Isuzu D-Max ตอนเดียวนะครับปี 2020 เช่นกันนะครับมีการจัดแคมเปญนะเดี๋ยวแซมจะบอกว่าราคาอะไรเป็นยังไงบ้างนะแต่ละคันนะแซมคัดมาละนะครับผมนี่ สวยๆทุกคันเลยนะครับผมรับรอง นะปี 2020 ทุกคันสีขาวทุกคันนะครับ2ค่ายเลยวัดกันไปเลยนะ นี่นะ มีแคลรี่บอยทุกๆคันด้วยนะครับแตกต่างก็คือในส่วนของ ถ้าเป็น โตโยต้า รีโว่ จะเป็นแคลรี่บอยทรงเสมอ หัวเก๋งนะครับ นี่แบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Isuzu D-Max ตอนเดียวจะเป็นแคลรี่บอย ทรงกระดองเต่านะครับผมนี่นะนี่นะเดี๋ยวพาไปดูมาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยแคมเปญเล้าๆเลยนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนนะ คันนี้แซมบอกเลยว่าสวยมากใครหา4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้สีขาวอยู่จัดได้จัดเลยนะครับ คันนี้รถปี 2020 นะครับเป็น รุ่นมิดนะครับ 2,400 ซีซีรุ่นมิดรุ่นมิดคือรุ่นกลางนะครับคันนี้แซมดูแล้วไม่ต้องปรับสภาพเลยไม่ต้องเก็บงานเลยล้างส่งมอบลอกสติกเกอร์ได้เลยนะ คันนี้นะครับเลขไมล์ 112,000 ราคานะ 440,000 บาท โอ้ราคาน่าสนใจมากนะครับ 440,000 บาทนะคันนี้ เร้าใจมากราคานะราคาเดือนพฤศจิกายนนะครับนี่มาดูก่อนเลย ไม่เชื่อดู เนียนๆดูห้องเครื่อง นะเนียนๆเลย นะให้ดูไล่มาดูฐานแบตก่อนนะสวยงามนะคานไม่เงา นะ ปี 20 สติกเกอร์ หัวน็อตสวยดูแก้มเนี่ยแก้มสวยมากนะครับ ตัว L ชัดเจนนะเนี่ยชัดเจนนะหัวน็อต สวยงามนะ น็อตคานดำ สติกเกอร์หม้อน้ำเดิมตัว R ดูสวยจริงคันนี้อ่ะดู ไม่หนิมนะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ อ่ะแก้มเกิมสวยงามหมดนะดู ฝาเขาก็เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนี่ สวยจริงนะครับ อ่ะ ดู แถมไม่พอยาง ปี 2025 ดูกลางปีนี่ เห็นไหม25 สัปดาห์ที่ 29 เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเองหนาปักเลยดูสะพานยาง กู๊ดเยียเนี่ย สีแต้มยังอยู่เลยสวยมาก นะ กระจกนี้พับมือนะแต่ปรับไฟฟ้าดู นะปรับไฟฟ้าแต่พับมือ กระจกก็ออโต้ล็อกเฉพาะฝั่งคนขับ แล้วก็ดูกุญแจครบด้วย 2 ชุด เลขไมล์ 112,850 สวยจริงคันนี้บอกเลยแก้มเกิ้มสวยอ่ะ ให้ไม่เชื่อดูเนี่ย รอยอาร์คเม็ดอาร์คนี่สง่างามเลยนะไล่มาเลยสง่างามจริง นะครับ ให้ดูตะเข็บนี่เห็นไหมชัดเจนนะนี่ สวยงามมาก ไล่มา โดนแดดด้วยยิ่งเห็นชัดนะ ซอกประตูสติกเกอร์ดูสวยไหมซอกประตูไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะสวยจริงเบาะสวยงามเบาะผ้านะล้มนิดนึง นิดเดียวล้มนิดเดียวนะครับผม พวงมาลัย multifunction นะพอเป็นรุ่น E รุ่น Mid เป็น multifunction แล้วก็ พอเป็นรุ่น Mid เนี่ยเรือนไมล์ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้เป็นแบบ ดิจิตอลเลยนะครับนี่จะสวยงามกว่ารุ่น Entry นะหน้าจอก็เป็นในส่วนของตัว ระบบสัมผัสนะครับแต่ไม่มีกล้องถอยนะ แอร์ก็เป็นมาตรฐานเกียร์ออโต้นะสวย อันนี้บอกเลยแนะนำมากใครหาอยู่ มาดูในส่วนของ ลูกกระบะท้ายเห็นไหมรอยอาร์คต้องมี เห็นไหม ต้องมีถ้ามันมีการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสีโปพวกเนี้ยรอยพวกนี้จะหายไปเลย เห็นไหมดู สวยจริงๆนะ ดู ให้ดู นี่สวยงามสวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับสวยจริงๆนะ มาดูช่วงล่างไม่เชื่อ นี่ ดำมิดปีเลยไม่มีสนิมเลย ให้ดูอีก มา นี่สวยนะ นี่ มาดูด้านท้ายต่อ แม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่เลยนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะยังใหม่อยู่เลย เห็นไหมดูเนี่ย ตะเข็บอะไรต่างๆสวยมาก 4L นี่ แล้วก็ด้านล่าง2จุดอย่างที่แซมบอกมาดูนี่ก็ต้อง2จุดนะเห็นไหม1 2 4R รอยอาร์คเนี่ย เดิมมากนะดู ผ้าแคดดี้บอยเนี่ยสวยอยู่เลยนะครับ ไม่สนิมเลยถ้อยเสียขาวจั๊วะ เนี่ยไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับลอกสติกเกอร์ส่งได้เลยในส่วนแคลรี่บอยแซมบอกก่อนไม่ได้เก็บงานให้นะครับแคลรี่บอยเราถือว่าเป็นส่วนควบนะครับ สวยนะ ให้ดูปียางชัดๆไหนวะ เห็นไหมปียางชัดๆสัปดาห์ที่29ปี25ชัดเจนนะครับ นี่รอยอาร์คต่างๆนี่รอยอาร์คเห็นไหม ดึงดูเลย สวยๆดึงดูเลยนะครับ ดึงดู สวยงามมากนะครับ ซอกประตูฝั่งคนนั่งไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่สวยงามอยู่ครบนะครับ ต่อ นี่ แก้มเขาก็สวยนี่ มาขอดูสำเนารถหน่อย นี่ ปี20นะครับ นั่ง2ตอนท้ายวงเล็บมีหลังคานะครับ150แรงม้า 2,400 ซีซี คาเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะมาดู warranty ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยน ไหนว่า เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยเปลี่ยนเมื่อเลขไมล์109,000 warranty ถึง69เดือน3 69ใหม่จริงนะครับบอกเลย มา4ประตูเตี้ยออโต้นะ ปี20รุ่นมิด ราคา แคมเปญพฤศจิกายน 440,000 บาทนะครับซื้อสดไม่มีบวก VAT นะมาต่อมาคันนี้เป็นตัว revo Smart Cab ตัวเตี้ยนะครับรุ่นมิดเหมือนกันนะครับปี20นะครับผม สำหรับล็อตนี้นะมีการแคมเปญจัดขึ้นมานะครับ ราคาเริ่มต้นนะ อันนี้เป็นราคาแคมเปญนะเริ่มต้น 399,000 บาทนะครับจนถึง 432,000 บาทนะครับผมขึ้นอยู่กับ โครงสร้างขึ้นอยู่กับเกรดรถขึ้นอยู่กับเลขไมล์นะอย่างคันนี้ที่แซมคัดมาเนี่ย เลขไมล์อยู่ 200,000 นะครับราคา 432,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะมาดูก่อน นะครับ น็อตสวยเหมือนกันสวยเหมือนกันเลยโครงสร้างต่างๆสวย นะ แก้มเกิมสวยเหมือนกัน ฐานแบตเตอรี่ เนี่ยตัว L ชัดเจนนะ สวยงามนะครับนี่ตัว R เห็นไหม นี่ตัว R นะ สวย เนี่ยสวยๆฝาเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมๆนะ ปึ๊บมา นี่ คันนี้ต้องมีการเก็บงานปรับสภาพนะ อันนี้ยางปี 2023 นะครับ สัปดาห์ที่ 44 นะเป็น cab จากหน่วยงานเดียวกันเลย หน่วยงานเดียวกัน อันนี้จะเป็น smart cab ละ เบาะผ้าเหมือนกัน ก็คือแตกต่างกันแค่ 4 ประตูกับตัว cab แค่นั้นเองนะครับ พวกซอกประตูอะไรต่างๆ ก็สวยเหมือนกันเลยนะครับ ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ มีสติกเกอร์ ดู ลักษณะเหมือนกันนะครับเห็นไหมเหล็กประกบกันแบบนี้ แล้วก็ เมสปอต ประกบเข้าไปเห็นไหมนี่เห็นไหมอย่างนี้ นะครับ เดิมนะครับ นี่นะ สวยงามมากนะครับ บอกเลย นะ นี่สวยเนี่ยพวงมาลัย multifunction เหมือนกัน คันนี้เลขไมล์ 205,000 กิโลเมตรนะให้ดูชัดๆ 205,453 กิโลเมตรนะครับ สวยๆนะซอกสวยเหมือนกัน นะครับ พวกโครงสร้างลูกกระบะก็สวยงามเหมือนกันนะครับ สวยงามเหมือนกัน นะครับ สวยงามเหมือนกัน คัสซีสวยเหมือนกันเลยนะครับ ให้ดูนี่สวยนะครับ แคลรี่บอยคันนี้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับ สวยงามนะ 4R สวยงามนะครับ นี่นะ 4L สวยนะครับ สวยๆนะ ให้ดู นี่นะ ไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ก็มี นี่ก็มีนะครับ นี่ก็มี นี่ก็มีนะครับ สวยงามนะ ดึงดู สวยๆเลย ซอกประตูก็สวยนะครับนี่ สวยๆเนี่ยหัวน็อตไม่ล้มเลยเห็นไหมสวยๆนะครับ นี่ นะ นะ แคปปี 20 นะอย่างคันนี้ราคา 432,000 บาทนะแต่ว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ย 399,000 บาทจนถึง 432,000 บาทนะถ้าให้แซมจัดนะแซมจัด 4 ประตูไปเลยดีกว่าคันนี้ ต่างกันแค่ 8,000 ได้ 4 ประตูแล้วคันนี้สวยกว่าเยอะบอกเลยสวยจริงนะมาต่อกลุ่มนี้บ้าง มีเข้ามาอยู่ประมาณ 10 คันนะ2คันนี้คือแซมคัดมาแล้วเนี่ยก็มีให้ดูอีกเนี่ย ประมาณอีก 10 คันนี่นะแตกต่างกันในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็เลขไมล์นะ กลุ่มนี้ Isuzu D-Max นะครับตอนเดียวปี 20 นะ ราคานะครับ เริ่มต้น 270,000 บาทนะครับจนถึง 309,000 บาทนะครับนี่นะ นี่ขึ้นอยู่กับโครงสร้างเกรดและเลขรถอย่าง2คันเนี้ยแซมมั่นใจว่าราคา 300,000 ต้นๆแน่นอนนี่เพราะมันรถสวยคัดมาละนะมาดูก่อน นะมีให้เลือกอีกมีให้เลือกอีกนะมีให้เลือกอีกอันนี้คือเป็นแค่ตอยเป็นแค่ตัวอย่างนะครับมา นี่ดูโครงสร้างเขา เนียนมากเนียนกริบเลย เนี่ยฝาเฝอเดิมเห็นไหม สติกเกอร์เนี่ย เห็นไหม ซอกประตูต่างๆสวยมากนะ ดู เนี่ยแผ่นเพจของเขาดูเห็นไหมยังไม่แกะเลย นี่ สวยนะฐานเถินแบตสวย mark อะไรอยู่เนี่ยดู เนี่ยตรงเลยเห็นไหม mark ตรงเลยเนี่ย สวยๆเลยเห็นไหม สวยๆนะครับ ไล่มาแก้มสวย นี่ สวย นี่นะ หน้าเดิมๆนะครับ ยางดันลอปปี 2020 เท่าไหร่ยาง 24 นะครับผมจากหน่วยงานเดียวกับรีโว่เลยนะครับ หัวเดี่ยวเป็นหัวเดี่ยวภายในเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเกียร์เดินหน้า 6 speed นะครับนี่เกียร์เดินหน้า 6 speed นะ มาดูเลขไมล์คันนี้ 60,744 กิโลเมตรนะไมล์น้อยคันนี้ไมล์น้อยสุดละนะ แก้มก็สวยนะไมล์น้อยสุดแล้วคันนี้อ่ะ ดูโครงสร้างเขาเหมือนกันเห็นไหม รอยอาร์คหรือว่าไม่สปอตที่เขาเรียกนะมีอยู่นะครับนะ สวยเหมือนกันเห็นไหมสวยนะครับ ดึงดู โอ้โหแน่นมาก ขออนุญาตไม่ดึงดึงไม่ออกแน่นจริงดึงไม่ออกนะครับ กระจกมองข้างกับกระจกด้านข้างเป็นมือหมุนเป็นแบบแมนนวลนะดิบๆนะเหมาะกับหาไปให้กับ ทีมงาน ลูกน้องใช้นะเนี่ย ต้องมีเหมือนกันนะเห็นไหม นี่ เม็ดอาร์คนี่ นะต้องมีไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าหรืออีซูซุต้องมีนะครับ อัสซีสวยงามนะนี่ หลังคาคันนี้เป็นหลังคาแคลรี่บอยทรง กระดองเต่านะครับผม ให้ดูนี่นะ อึ๊บมานี่เป็นประมาณนี้ แม็กไลเนอร์นะครับ อึ๊บมา ดู นี่นะ เดิมๆเลยเห็นไหม รอยอาร์คนี่รอยอาร์ครอยอาร์คอยู่นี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 ่ก็ต้องมีนี่ก็ต้องมี นะ นี่ รอยอาร์ค รอยอาร์คอยู่เห็นไหม เนี่ยรอยอาร์ครอยอาร์ค สวยงาม ให้ดูนี่มันจะมีตัว RH ด้วยอาจจะมองไม่ชัดนะครับนี่ LH นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ก็เดิมๆนะครับ ปิดก่อน ปึ๊บ มานี่นะ นี่สวยงามนะครับลูกกระบะสวยๆนะ โอ้เดี๋ยวไปเปิดอีกฝั่งกันมันรถมันล็อก เพราะว่ามันไม่ใช่กุญแจรีโมทมันไม่ใช่เซ็นทรัลล็อกอะครับมันก็เลยล็อก ให้ดู ปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นกร นี้มาขอลองดู สำเนารถนิดนึงก่อนก็ได้ ปี 2020 นะครับกระบะบรรทุกวงเล็บมีหลังคา 1,900 ซีซี 150 แรงม้านะครับ คันนี้แคปิตอล นะครับ ภาษี แคปตอนเดียว 1,350 บาทนะครับ แก้มสวยเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยดูโครงสร้างเขา ดึงมาเนี่ย มีครบๆเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะครับ มา ต่อมาอีกคันหนึ่งคันนี้ไม่รู้สึกจะอยู่ 90,000 ประมาณ 92,000 นะครับประมาณ 92,000 นะ สวยๆเลยนะครับ นี่นะเห็นไหมเป็นเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมในส่วนของสีของห้องเครื่องก็ไม่ได้พ่นเงา เพราะไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะเห็นไหมต่างกันชัดเจนนะ ในแผ่นเพจ นี่นะนี่ เห็นไหม mark อะไรต่างๆอยู่เหมือนกันเลยนะครับ สวยๆนะครับ ไล่มาเลยนะสวยๆ ABS ปั๊มลมต่างๆนะครับ ฝาก็ฝาเดิมเหมือนกัน นะครับนี่ ฝาเดิมๆนะครับผม มา ไฟตัดหมอกไฟหน้าต่างๆเอาไม่มีตัดหมอกโทษทีครับอันนี้ไฟเลี้ยวไฟหน้าฮาโลเจน ยางปี 2023 นะครับคันนี้นะ โอ้ดูเนียนๆเหมือนกันเบาะไม่ขาดเลยนะอ๋อเลขไมล์ 99,000 กิโลคันนี้ 99,000 กิโลนะครับก็เหมือนกัน เกียร์ 6 สปีดหน้าจอนะครับ แล้วก็สำเนารถปี 20 เหมือนกันนะครับ นี่นะประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวต้องไปปลดล็อกก่อน มันไม่ใช่เซ็นทรัลล็อกอะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แก้มก็สวยนะครับ ดูโครงสร้างหน่อย นี่นะโอ้ สวยงามนะครับ เม็ดสปอตอะไรต่างๆอยู่ครบนะอยู่ครบเหมือนกันเลยนี่เห็นไหมเนี่ยไล่มาเนี่ยดู นะครับ เชียบมาสวยงามนะ โอ้คันนี้ล็อกไม่เป็นไรนะ รถมันล็อก แต่เดิมแซมดูแล้วเดิมนะครับผม นี่เห็นไหม นี่ก็มีนี่ก็มีนะครับ ดึงดู ก็เดิมเหมือนกันนะครับ รถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับมีก็ริ้วรอยตามการใช้งานเดี๋ยวเก็บงานให้นี่ นะครับ โอเคสวยทั้ง2คันเลยนะครับเนี่ยต้องเก็บงานเก็บริ้วรอยให้ นะครับ ก็เป็น4คันนี้ที่แซมคัดมานะ ส่วนใครจะหาตัว D-Max เพิ่มเติมมีให้เลือกอยู่นะเนี่ยเต็มเลย นี่นะอีกประมาณ10คันนี่ นะกลุ่มนี้นะครับแคมเปญนะแคมเปญเดือนพฤศจิกายนนะครับ ราคาเริ่มต้น 270,000 บาทนะครับจนถึง 390,000 บาทนะนี่นะนี่ ก็2คันนี้แซมคัดมาละนะ น่าจะ 390,000 บาทแหละ2คันนี้แหละนะแน่นอน ราคาของเดือนพฤศจิกายนส่วนแคป Revo Smart Cab นะ จัดแคมเปญเช่นกันราคาเริ่มต้น 399,000 บาทจนถึง 432,000 บาทส่วน4ประตูคันนี้เด็ดสุดละ ปี 20 นะครับไม่ต้องเก็บงานเลยเลขไมล์ 112,000 ราคา 440,000 บาทนะครับจัดได้จัดนะ โอเคนะครับ แซมฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับใครอยากได้รูปภาพคันไหนทักมาแล้วกันที่เบอร์ 0863543692 นะครับสำหรับคลิปนี้แซมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญเดือนพฤศจิกายนไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ